Romance Scam ก็เป็นอีกหนึ่งกลลวงคนร้ายนะครับที่มาหลอกให้เหยื่อเนี่ยหลงรักแต่อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่ เราจะหลงรักเขาแปลว่าเขาต้องสร้างตัวตนสร้างโปรไฟล์มาในช่องทางต่างๆโดยเฉพาะ ไอ จี Facebook ช่องทางที่คนร้ายใช้หลอกลวงในเรื่อง Romance Scam มากที่สุดก็คือ Facebook นะครับเขาสร้างโปรไฟล์ของเขาอย่างดีมีประวัติอย่างดีมีคนที่อยู่ในเป็น friend ของเขาเนี่ยจำนวนมากคำถามก็คือทำไมเราถึงเชื่อโปรไฟล์ที่จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้เราเชื่อเขาเพราะเนื่องจากว่าเราเข้าใจว่าเราสืบค้นเขา เองเข้าไปถึงข้อมูลเขาใน Facebook ใน ไอ จี ในโลกออนไลน์เองแต่ในความจริงคือเขาสร้างตัวตนขึ้นมาก่อนแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปสืบค้นเขาก็สร้างไว้ก่อนแล้วพอเราเชื่อว่าเขาคือตัวตนจริงแล้วก็มีการพูดคุยกันเขาก็จะศึกษาจากเราว่าเราสนใจเรื่องอะไรเขาอาจจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนโสดนะมีตังค์นั่นแหละครับคือช่องทางที่เขาชอบเข้ามาหาเราในเรื่องเกี่ยวกับ Romance Scam คือหลอกให้รักสุดท้ายพอเขาคุยกับเราแล้วเนี่ยหนักเข้าเขารู้แล้วว่าเราไม่สนใจทางด้านเรื่องเกี่ยวกับ Romance Scam ไม่สนใจเรื่องความรักแต่เราสนใจเรื่องการลงทุนเขาก็จะเอาความอยากได้ของเราเนี่ยมาหลอกเราว่าตอนนี้เขาลงทุนอันนี้อยู่นะเงินดีเหมือนกันนะแรกๆเขาจะไม่พยายามชักจูงเราจนทำให้เราสงสัยเองว่าคุณลงทุนอะไรทำอะไรถึงได้คนร้ายก็จะค่อยๆเผยไตมาตรงนั้นแหละครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้หลอกเราแต่จริงๆอ่ะเขาวางแผนวางกับดักไว้ให้เราเนี่ยถามเขาพอเราถามเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราว่าไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้ซึ่งเป็นเป็นเว็บปลอมนะครับพอเราลงช่วงแรกๆก็ลงได้พอตอนหลังๆลงไปเสร็จจำนวนมากๆก็ไม่ได้นะครับก็จะเป็นเป็นวิธีการคนร้ายที่เข้ามาหาเรา Romance Scam นะครับอยากให้พวกเราดูนะครับว่าโปรไฟล์ดีๆที่เข้ามาหาเราเนี่ยทำไมคนนี้เขามีแรงจูงใจอะไรที่เข้ามาหาเราถ้าเราดึงตัวออกจาก ออกจากเหตุการณ์เราก็อาจจะสามารถที่จะ มองภาพนั้นออกเพราะเราไม่ได้อยู่ในวังวนที่เขาหลอกเรานะครับเมื่อไหร่ที่มีการพูดถึงเงินหรือถ้าไม่ได้พูดถึงเงินแต่ท่านมีความรู้สึกว่าท่านอยากเอาเงินไปลงกับเขาไม่ว่าจะลงในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเพื่อจะ ได้เงินเพิ่มหรือลงเงินแล้วจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายร่วมกันอะไรประเภทนี้นะครับก็ให้เราลึกเสมอว่าเรากำลังหลงไปกับเขานะครับก็ให้เราระมัดระวังป้องกันตรงนี้ด้วยหากในกรณีที่ท่านมีคนมาทักทักแบบนี้นะครับแล้วท่านหลงเชื่อไปแล้วนะครับท่านโอนเงินไปให้เขาเรียบร้อยแล้ว แล้วมารู้ที่หลังสิ่งหนึ่งนะครับท่านต้องทำก็คือเก็บหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคปหน้าจอในเรื่องการคุยกันชื่อ Facebook ต่างๆรูปภาพคนร้าย ไอ พี address หรือว่า ยู อาร์ แอล ที่เขาใช้ไปให้ตำรวจแจ้งความได้ที่ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม แล้วในนั้นในระบบก็จะมีให้ติดต่อร้อยเวรนะครับว่าติดต่อร้อยเวรได้ที่ไหนก็จะนัดแนะให้ท่านไปให้ปากคำแล้วท่านก็ติดต่อที่ธนาคารนะครับแจ้งว่าท่านโอนเงินไปบัญชีนี้ซึ่งเป็นบัญชีปลอมที่มาหลอกท่านธนาคารก็จะหยุดระงับธุรกรรมการเงินของคนร้ายนั้นไว้ตอนนี้นะครับมี พระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหากท่านทนโดนกระทำมีการโอนเงินไปแล้วท่านสามารถติดต่อทางธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่ได้ทันทีธนาคารจะระงับบัญชีที่ท่านโอนไปและบัญชีต่อเนื่องไปทั้งหมดนะครับเป็นอำนาจที่ธนาคารสามารถทำได้ซึ่งก็เป็นเครื่องมือหนึ่งซึ่งทางทางกฎหมายเนี่ยใช้ได้ดีนะครับในขณะนี้ทำให้คดีต่างๆก็ลดลงเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ความตระหนักรู้ของประชาชนเป็นภูมิต้านทานภัยออนไลน์วิธีการป้องกันนะครับภัยจาก Romance Scam นะครับหรือรักออนไลน์ที่เป็นรักปลอมๆนะครับอยากให้มีสติหมายถึงว่าท่านได้รับการติดต่อจากใครมาให้ตรวจสอบก่อนเงินในมือเราเนี่ยถ้าเราเมื่อไหร่จะเราจะโอนไปหาใครเราต้องรู้ว่าปลายทางคือใครโอนไปเพื่ออะไรเขาหลอกให้เราลงทุนเขาก็ต้องเอาเงินจากเราไปทั้งหมดอย่าไปคิดว่าเงินในอากาศตัวเลขตัวนั้นเนี่ยเราจะได้สุดท้ายนะครับหาความรู้ไม่ว่าจะในเตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือในเว็บไซต์ต่างๆหรือสถานีโทรทัศน์ต่างๆตอนนี้ก็ช่วยกันเตือนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับภัยออนไลน์เพื่อให้ท่านรู้เท่าทันกลโกงคนร้ายจุดสังเกตคนร้ายและแนวทางป้องกันอย่าไปหลงเชื่อคนในโลกออนไลน์อย่ามอบสิ่งของหรือเงินต่างๆที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะด้วยระบบที่เราโอนเงินได้อย่างรวดเร็ว mobile banking เดี๋ยวนี้นะครับเรามีโอกาสตกเป็นเหยื่อคนร้ายได้ตลอดเวลา ต้องไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนรู้ทันกลโกงนะครับ